สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา บิทคอยน์ และเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในคลิปวันนี้นะครับจะเป็นคลิปวิเคราะห์ราคา บิทคอยน์ นะครับ เหรียญ Ethereum YFI แล้วก็ Bitcoin Dominance ครับ โดยที่ผมจะเริ่มจาก Bitcoin ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า Bitcoin เนี่ยมีการ break จาก All Time High นะครับเมื่อวาน ซึ่งก็ขึ้นไปสูงสุดที่ราวๆ หกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ แต่ประเด็นเลยนะครับก็คือเราไม่ได้มีการสะสมโมเมนตัมหรือพักหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการเบรกครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นครับก็คือการเบรกจากนั้นนะครับ มีการเบรกขึ้นไปแค่นิดเดียวแล้วก็มีแท่งแดงสวนลงมาครับ ซึ่งนะครับผมมองว่าครับสิ่งที่ราคาควรทำตอนนี้นะครับ คือทำการ pull back ครับสักเล็กน้อยหรืออย่างน้อยครับ ก็ฟอร์มเป็นพวก flag หรือการออกข้างก็ได้ครับ เพื่อให้ผมเห็นว่าเทรนด์ตรงนี้ครับมันได้มีการฟอร์มเป็นฐานครับ หรือว่ามีการสะสมโมเมนตัมครับ เพื่อจะขึ้นต่อครับ แต่มันก็มีโอกาสนะครับที่มันจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับถ้าเราซูมออกเข้ามาดูใน short term ครับ แล้วเราเปิดที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ในกราฟ forward นะครับ ก็คือครับถ้าราคาเนี่ยมีการ break ลงจาก อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ครับ เราจะเห็นการ pull back ได้นะครับ แต่กลับกันครับ คือถ้าราคาสามารถยืนอยู่บนนี้ครับ แล้วก็สร้างซีรีส์ของ higher high higher low ต่อไปเรื่อยๆครับ ราคาเนี่ยก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นครับใน short term ครับ เราอาจจะสามารถซื้อที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ในกราฟ สี่ ชั่วโมงได้ครับ แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าตั้ง buffer ให้ stop loss แล้วก็ คือคุณจะเห็นนะครับได้ว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือราคานะครับ อาจจะมีการเบรกลงมานิดนึงครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปใหม่ครับ เพราะว่าการ break out นะครับ ก็คือราคาเนี่ยจะต้อง break นะครับ แล้วมีแท่งโมเมนตัมแท่งแดงครับ ดิ่งลงมาครับผมบอกว่าตอนนี้ครับราคาเนี่ย break out จากเส้นนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่มีการแค่ปิดแท่งนะครับ อยู่ข้างใต้เส้นนี้นิดเดียวนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ครับ ซึ่งแบบนี้ครับผมไม่นับว่ามัน break นะครับ เนื่องจากต้องอย่าลืมว่าเส้น อี เอ็ม เอ พวกนี้ครับ มันเป็นโซนแนวรับของราคานะครับ มันไม่ใช่แค่เส้น ซึ่งสิ่งที่ผมอยากเห็นตอนนี้ครับ ก็คือราคาเนี่ยควรจะมีการออกข้างสักหน่อยครับ หรืออย่างน้อยครับ ถ้าราคาเนี่ยจะมีการ confirm การ break นะครับ สิ่งที่ควรจะเห็นนะครับ คือราคาเนี่ยควรจะมีการเด้งขึ้นมาครับ แล้วมีโมเมนตัมที่โดดขึ้นมาครับ มี volume ที่โดดขึ้นมาบ่งบอกว่าบ่งบอกอย่างชัดเจนครับว่าตรงนี้ครับราคา break out จาก key level นะครับ หรือว่าทำ high เรียบร้อยแล้ว แล้วพร้อมจะเคลื่อนที่ไปสู่ target ที่สูงขึ้นต่อไปครับ ที่ซูมมาดูในกราฟ daily นิดนึงนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ณ ตอนนี้ครับราคาที่มีแท่งแดงนี่ครับ เพราะว่ามันเผชิญกับแรงขายครับของโซนแนวต้านที่ all time high ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราลากเส้น parallel channel นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ครับราคานะครับมีการชนที่เส้นบนของ parallel channel ตรงนี้ครับ พร้อมกับเส้นแนวต้าน all time high นะครับ นั้นเราเลยเจอสัญญาณแรงขายสักเล็กน้อยตรงนี้ครับ ถ้าลองดูที่ อาร์ เอส ไอ นะครับ เราจะเห็นว่าเรามีการ overbought นะครับในกราฟ Daily ครับ หมายความว่าตอนนี้ครับโมเมนตัมในขาขึ้นนะครับค่อนข้างรุนแรงครับ แต่ครับเมื่อเรา overbought นะครับพร้อมกับชนเส้นแนวต้านตรงนี้ครับเป็นอะไรที่คนที่จะเข้ามาซื้อตรงยอดตรงนี้นะครับ ก็ควรจะระวัง position นิดนึงนะครับ คือปกตินะครับ ราคาเนี่ยก็สามารถอยู่บน overbought ได้นานนะครับ เป็นเทรนขาขึ้น แต่ครับเมื่อเรา overbought ครับ แต่เจอกับเส้นแนวต้านพอดีครับ เป็นสิ่งที่เราต้องระวังไว้หน่อยครับ เพราะราคาเนี่ยอาจจะทำการ pullback ได้ครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะซูมให้ดูในกราฟ four hour นะครับ แล้วก็ดูว่าราคาเนี่ยมีการเบรกลงจาก อี เอ็ม เอ ยี่สิบหรือยังครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งครับก็คือ เราเห็นนะว่าในกราฟ four hour นะครับ ราคาไม่ได้มีการฟอร์มเป็น bearish divergence ตรงนี้นะครับ ดังนั้นครับเหตุผลที่ราคาจะตกจาก bearish divergence นะครับ มันก็ยังไม่มีครับ แม้แต่ในกราฟ daily นะครับ เราก็ยังไม่มี divergence ทีนี้นะครับ เราลองมาดูที่ Ethereum บ้างครับ เพราะว่านะครับเมื่อวาน Ethereum ครับมีการพุ่งขึ้นมานะครับ เกือบจะ break all time high ครับ เนื่องจากราคา Bitcoin ครับมีการ break all time high ใช่ไหมครับ หลายคนครับก็อาจจะมีการเข้าซื้อ Ethereum นะครับ ที่ครับเราเห็นนะว่า Ethereum ครับมีการ break จากเส้นแนวต้านตรงนี้ครับที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบโทษทีสามพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งแนวต้านตรงนี้ครับ มันคือเส้นแนวต้านนะครับ หรือเส้น neckline ของ pattern inverse โทษทีครับ cup and handle pattern นะครับ ซึ่ง target จาก pattern นี้ครับ ผมก็เคยวัดไปวันก่อนครับ มันก็อยู่ราวเกือบ หกพัน เหรียญครับ ซึ่งก็เป็น target ที่ค่อนข้างสูงมากๆสำหรับ Ethereum แต่ตอนนี้ครับเนื่องจากเรามีการ break จากเส้นแนวต้านตรงนี้มาครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับก็คืออาจจะซูมมาดูในกราฟ สี่ ชั่วโมงครับ เราเห็นว่าราคาครับมีการตกลงมาครับ เพื่อ test เส้น trend line นะครับโทษทีครับเส้นแนวต้านเป็นเป็นแนวรับ ซึ่งเราเห็นนะครับนิดหนึ่งแล้วว่าก่อนที่มันจะมีการเบรกครับ มันมีการฟอร์มเป็นการ build up เล็กๆ ตรงนี้ครับ ดังนั้นครับถ้าใครมาเห็นการ build up แบบนี้ครับณเส้นแนวต้านครับ ก็เป็นจุดดีที่เราจะซื้อเมื่อราคา break out จากแนวต้านเรา reference low เป็น stop loss ครับ คือนะครับอย่างที่เห็นว่าถ้าคุณครับ reference แค่แนวต้านนะครับ เป็น stop loss นะครับ เช่นมัน break นะครับ คุณซื้อตรงนี้แล้วคุณก็วาง stop loss ไว้ที่แนวต้านนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับคือราคาเนี่ยสวิงลงมานะครับ ชน stop loss นะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปใหม่ครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นในการเทรดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเหรียญ altcoin ครับที่มันสวิงค่อนข้างรุนแรง นั่นครับก็อย่าลืมครับว่า เวลาตั้ง stop loss เนี่ยครับควรจะตั้งจาก key level นะครับ เช่นอาจจะเป็น low ของราคาตรงนี้นะครับที่เป็น key level แล้วเราต้องไม่ไปตั้งไว้ที่ key level โดยตรงนะครับ เราต้องตั้ง buffer ให้มันครับ อย่างเช่นอาจจะหนึ่ง เอ ที อาร์ นะครับ ต่ำกว่า low ตรงนี้ เพื่อกันการสวิงลงมาชน stop loss แบบนี้ครับ ต่อมาเป็นเหรียญ YFI บ้างครับ ซึ่งเราเห็นได้ว่า YFI นะครับ มีการออกข้างนะครับ ฟอร์มเป็น range ตรงนี้ครับ ที่เส้นแนวต้าน ของ range ตรงนี้ครับ แล้วก็เส้นแนวรับด้านล่างตรงนี้ ซึ่งเราเห็นนะครับได้ว่าราคานะครับ ก็ยังมีการออกข้างไปเรื่อยๆในแนวต้านนะครับ ในแนวต้านกับแนวรับ นั้นผมมองว่านะครับ ราคาเนี่ยก็อาจจะฟอร์มใน range ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะมีท่าทีที่จะ break ออกจากสักด้านหนึ่งครับ ไม่จะ break ขึ้นหรือ break ลงครับ ซึ่งถ้าถามผมนะครับ คือผมมองว่านะครับ ตอนนี้ราคานะครับ อยู่ตรงกลางของระหว่างเส้นแนวต้านกับแนวรับเลยนะครับ ดังนั้นครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ คือถ้าคุณเนี่ยซื้อตรงนี้ครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ คือราคาเนี่ยอาจจะมีการดิ่งกลับลงมาครับ เพื่อชนเส้นแนวรับด้านล่างนะครับ แต่กลับกันครับ คือถ้าคุณ short นะครับ ราคาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดิ่งขึ้นไปชนเส้นแนวต้านด้านบนนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณนะครับ ไม่ว่าจะ long หรือ short นะครับ คุณจะไม่มี low ที่ใกล้ที่สุดนะครับ เป็น reference ในการตั้ง stop loss ครับ เพราะสมมติคุณซื้อตรงนี้ครับ ผมมองว่า stop loss ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ที่ดีเนี่ยก็ควรจะหลุดต่ำกว่า low ตรงนี้ครับดังนั้น stop loss คุณจะกว้างเท่านี้ครับ แล้วนะครับ ถ้าคุณจะวาง stop loss แบบนี้นะครับ เวลาคุณจะ take profit นะครับสำหรับผมนะครับ ควรจะ take profit ก่อนจะถึงเส้นแนวต้านครับ ซึ่งก็คือข้างบนนี้ครับ หมายความว่านะครับ คุณจะต้อง take profit ราวๆตรงนี้ครับ ก่อนจะถึงเส้นแนวต้าน ดังนั้นครับ การเทรดแบบนี้ครับทำให้เรามี risk ต่อ reward ครับ ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ เราเห็นได้ว่าเรา risk เงินขนาดนี้ครับ เพื่อมาเสี่ยงกับรายได้เท่านี้นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ถ้าเราจะเทรดอ้างอิงเส้นแนวต้านแนวรับตรงนี้ครับ ดังนั้นครับสำหรับ YFI นะครับ เราอาจจะรอให้ราคาเนี่ยขึ้นมาที่เส้นแนวต้านข้างบนนี้ก่อนครับ เราค่อยวางแผนต่อว่าเราจะ short หรือเราจะ long เมื่อมันมีการ break out ครับ หรือกลับกันครับ คือราคาตกลงมาครับ เราจะ short เมื่อมีการ break out หรือเราจะ long เมื่อมันมีการเด้งขึ้นครับ เพราะนะครับสมมติคุณจะมาซื้อตรงนี้ครับแล้วมันเด้งขึ้นเนี่ยคุณซื้อนะครับ คุณตั้งตรงนี้เป็น stop loss คุณเห็นว่า risk ต่อ reward ครับมันจะดีกว่าเดิมเยอะครับ กับการเทรดเมื่อราคาเนี่ยอยู่กึ่งกลางครับกึ่งกลาง range นะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญโทษทีครับเป็น Bitcoin Dominance บ้างครับ เพราะว่าณตอนนี้ครับ Bitcoin เนี่ยทำ all time high แล้วนะครับ แต่เหรียญ altcoin หลาย ๆ ตัวนะครับยังแทบจะไม่ขยับเลย ซึ่งนะครับก็เราเราก็ต้องมาดูที่ Bitcoin Dominance ครับ เราเห็นนะว่า Bitcoin Dominance เนี่ยมีการเด้งขึ้นมาครับ แทบจะค่อนข้างใกล้กับ neckline ของ Double Bottom Pattern ตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรามีการ break ขึ้นนะครับ จากแนวต้านตรงนี้ครับ ที่เราเราสี่สิบถึงห้าสิบนะครับ เราจะเห็นนะครับ ได้ว่าตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ Bitcoin Season แล้วนะครับ ก็คือ Bitcoin เนี่ยอาจจะขึ้นนะครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Altcoin หลายๆตัวแทบจะไม่ขยับนะครับ หรือติดลบด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ ถ้าคุณย้อนกลับไปดูเมื่อปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ หรือแม้แต่ข้างบนนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบ ถ้าใครยังจำได้นะครับ เมื่อราคา Bitcoin เนี่ยพุ่งจากราวๆ สามแสน กว่าบาทนะครับ ไปล้านบาทเนี่ย ตอนนั้นนะครับ ทุกหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้จัก Altcoin เลยนะครับ ราคาของ Ethereum นะครับ ยังไปไม่ถึง สองพัน เหรียญด้วยซ้ำนะครับ นั้นเราจะเห็นตรงนั้นได้อีกรอบหนึ่งครับ ถ้าราคาเนี่ยของ Bitcoin Dominance มีการ break ออกจาก neckline ของ Double Bottom Pattern ตรงนี้ครับ แต่ถ้าเราไม่ break นะครับ ซึ่งผมมองว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ครับ เหรียญ Altcoin หลายๆตัวนะครับ ก็เริ่มกลับมา เนื่องจากคนนะครับ ก็เริ่มเข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วมีหลายๆคนที่สนใจ Altcoin นั้นครับ สิ่งที่เราจะเห็นครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะมีการออกข้างตรงนี้ครับ แล้วฟอร์มเป็น Altcoin Season อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการออกข้างไปเรื่อยครับ จนกว่ามันจะมีการ break ขึ้น หรือไม่ก็ break ลงครับ และตรงนี้ครับคือสิ่งที่เราต้องติดตามดูนะครับ เพื่อจะบริหารถูกว่าเราควรจะเอาเงินไปลงกับ Bitcoin หรือ Altcoin มากกว่ากัน ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเห็นในกราฟวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้พลาด เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้นะครับ